งาน ดี ไอ วาย เนี่ยจะทนแรงดันน้ำได้ไม่ค่อยสูงมากนะครับ ที่ราคาแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของ พี วี ซี มันจะหนาขึ้นครับ เพราะแบบนี้เนี่ยครับการเลือกท่อให้ถูกประเภทนะครับ ปัญหาก็จะลดลง วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องข้อต่อ พี วี ซี นะครับของตัว พี วี ซี ของตา เอส ซี จี ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย พี วี ซี จะแบ่งออกเป็น สอง อย่างครับ คือแบบงานอัดฉีดกับงาน ดี ไอ วาย ครับ ลักษณะการใช้งานจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะพามาแบ่งประเภทการใช้งานกันว่าอุปกรณ์ พี วี ซี เนี่ยมีแบบไหนกันบ้าง ข้อต่อตรงนะครับ หรือว่าข้อต่อของงานฉีดโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับท่อที่เป็นท่อตรงๆนะครับ ส่วนข้องอ เก้าสิบ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนทิศทางในส่วนของตัวท่อนะครับ สามทางนะครับ ก็จะเปลี่ยนกับพวกท่อที่มันต้องแยกทางกันนะ ต่อมาก็คือ สาม ทางเกลียวในเกลียวนอกแบบนี้นะครับ สาม ทางเกลียวในเกลียวนอกแบบนี้ พวกงานทองเหลืองพวกนี้ครับจะเป็นงานเกี่ยวกับไม่ให้สนิมมันเกิดขึ้นนะครับ อายุการใช้งานก็จะยาวนานมากยิ่งขึ้นนะ ทีนี้ในส่วนของพวกงาน ดี ไอ วาย นะครับ มันจะมีรูปแบบไหนบ้าง งาน ดี ไอ วาย จะอยู่ที่ประมาณ สี่ หุนถึง หนึ่ง นิ้วนะครับ โดยประมาณ กับงาน ดี ไอ วาย อีกประเภทหนึ่งก็คืองาน ดี ไอ วาย ของงานสวนนะครับ งานเพาะอะไรพวกนี้ครับ เขาจะใช้เป็นพวก สาม ทาง สี่ ทางคอร์ส พวกนี้ครับ สาม ทาง สี่ ทางฉาก อยู่ที่ความถนัด เพราะว่าพวกนี้มันจะไม่เกิน หนึ่ง นิ้ว ท่อที่มันเกิน สอง นิ้วขึ้นไปครับ มันจะต้องรับแรงดันน้ำสูงๆแล้ว ก็จะไม่ค่อยแนะนำเป็นงาน ดี ไอ วาย งาน ดี ไอ วาย จะอยู่ที่ประมาณ สี่ หุนถึง หนึ่ง นิ้วโดยประมาณนะครับ ซึ่งทีนี้พอมาแบ่งความแตกต่างกันของตัวในท่อฉีดกับท่อ ดี ไอ วาย เนี่ย ความต่างมันต่างกันยังไงนะครับ ของพวกงาน ดี ไอ วาย ครับ เห็นไหมข้อเขาจะบางกว่า พวกนี้ขนาด สี่ หุนถึง หนึ่ง นิ้วนะครับ เนื้อ พี วี ซี เขาจะไม่เยอะมาก ถึงทุกอันจะผลิตจาก พี วี ซี เช่นเดียวกันนะครับ แต่ความหนาที่ต้องไปทนแรงดันน้ำเนี่ยเขาจะต่างกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องการที่จะใช้งาน ดี ไอ วาย ถึงบอกครับว่างาน ดี ไอ วาย เนี่ยจะทนแรงดันน้ำได้ไม่ค่อยสูงมากนะครับ เพราะถ้าเกิดเอางาน ดี ไอ วาย เนี่ยไปต่อกับพวกท่อขนาด สี่ นิ้วหรือขนาด หก นิ้วครับ แรงดันน้ำที่มาอาจทำให้เกิดในส่วนของตัวข้อต่อพวกนี้ครับ เกิดรอยร้าวหรือชำรุด และก็รั่วซึมได้ครับ เพราะแบบนี้เนี่ยครับ การเลือกท่อให้ถูกประเภทนะครับ ปัญหาก็จะลดลง ทีนี้ในส่วนของงานที่เป็น พี วี ซี แรงดันน้ำสูงจะเหมาะแบบไหนบ้าง จะเป็นงานอาคารนะครับ แรงพวกนี้มันจะต้องใช้แรงดันน้ำเยอะ พวกท่อบาดาลพวกนี้ครับ จะต้องใช้ พี วี ซี ที่มีชนิดหนาขึ้นมานะครับ เป็นพวกท่อฉีดชนิดพิเศษ ส่วนพวกงานที่เป็น สาม ทาง สี่ ทางคอพวกนี้ครับ ที่ตั้งแต่ สี่ หุนถึง หนึ่ง นิ้วเนี่ย ก็จะเป็นระบบน้ำดีโดยทั่วไป แล้วก็เป็นระบบของเกษตรนะครับ เกษตรกรพวกนี้ครับ เขาจะใช้แรงดันน้ำไม่สูงมาก ก็จะเป็นแรงดันน้ำโดยทั่วไป และต่อมาในส่วนของราคา เอส ซี จี นะครับ ตั้งแต่ขนาด สี่ หุนถึงขนาด หนึ่ง นิ้วราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาตั้งแต่ สาม นิ้วจนถึง แปด นิ้วราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ ที่ราคาแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของ พี วี ซี มันจะหนาขึ้นครับ ต้นทุนก็เลยสูงขึ้น ท้ายนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเลือกท่อนะครับ อยากเลือกให้ใช้งานถูกกับตัวท่อด้วย ถ้าเกิดเราใช้แรงดันน้ำสูง แนะนำให้เป็นในส่วนของตัว สาม นิ้วขึ้นไป แต่ถ้าเกิดใช้แรงดันน้ำปกติภายในบ้านนะครับ งานซ่อมแซม งาน ดี ไอ วาย เนี่ย ในขนาดตั้งแต่ สี่ หุนจนถึงขนาด หนึ่ง นิ้วก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ ใช้ถูกต้อง พวกนี้สามารถใช้กับกาวประสานท่อได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ในพื้นที่พระรามสองจอมทองนะครับ สามารถมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะครับ เพียงแค่กดค้นหาบริษัท HOMETOOLCenter นะครับ ตรงมาตามแมปได้เลย กับกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกที่จะมาซื้อหน้าร้าน ทางหน้าร้านนะครับ มีช็อปออนไลน์นะครับ กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ TikTok Facebook แล้วก็สุดท้ายก็จะมีส่วนของตัว Shopee Lazada ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางร้านด้วยนะครับ